ค่ะ อาหารมานี่จ้ะ นึ่งปลาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้กินปลา แจ่วปลาแดกจ้ะเนี่ย อันนี้กะ หูหมูกับลิ้นจ้ะ หูกับลิ้นหมูจ้ะเนี่ย จิ้มแจ่วค่ะเพื่อนๆ จิ้มแจ่วลิ้นหมู วันไปตลาดได้หัวหมูมาต้มจ้ะ ปลาร้อนๆ ชิมให้ดูเลย เขาก็ฮ้อนค่ะเพื่อนๆ เขาฮ้อนๆ ปลาก็ฮ้อนๆ ผักมีทุกอย่างจ้ะ มีหมดทุกผักเลย ยอดผักอีหุ่ม แล้วก็ผักบุ้งเนี่ยไปเก็บอยู่คลองน้ำจ้ะ อันนี้หัวหมู หูหมู ค่ะ แล้วกินยายสุนันท์มา